แล้วก็ปีนี้เราตั้งเป้าแต่ว่าก็น่าจะ ไปได้ถึงเพราะว่ามีความเป็นไปได้ครับพี่อั๋นเพราะว่า เรา new high ทุก ๆ เดือนเลยครับตอนนี้
เดี๋ยวนะ ผมสงสัยมากเลย
ครับ
Ultimate เนี่ยทำไมพลิกอะไรที่มันไม่ค่อยเหมือนกับวงการเครือข่ายเมืองไทยที่เขาทำกันประดับเข็มช่วงบ่าย
ครับ
ช่วงเป็นนี่เสร็จแล้วปาร์ตี้กันช่วงเย็นแต่นี่คือช่วงเช้าช่วงบ่ายเนี่ยพิธีการเฉลิมฉลองครบรอบ1
ครับ
ปี แล้วก็มี
ครับ
คอนเสิร์ตอะไรครับของใครฮะ
ของ Boy Peacemaker ครับคุณ Boy Peacemaker
อ่า
ช่วงเย็น
แล้วมาจัดมอบเข็มกันช่วง 3-4 ทุ่มเนี่ยนะ
3-4 ทุ่มก่อนรับเข็มนี่เรามีดินเนอร์กันอีกนะฮะดินเนอร์สุดหรูครับคือเรากะว่าม้วนเดียวจบเที่ยงวันยันเที่ยงคืนและเดี๋ยวนี้พอรับเข็มเสร็จเราจะมี
โอ้โห อ๋อ
after party ก็คือจะเมามันกันขนาดนั้นเลยฮะพี่อั๋นครับ
โอ้โห
เพราะว่าเรานักธุรกิจอะ
อ่า
เวลาทุกนาทีมันมีค่าสำหรับการทำงานทำธุรกิจเนาะเพราะฉะนั้นในงานเกียรติยศเราก็จัดกันไปทีเดียวเลยให้มันจบวันที่เหลือจะได้ไปทำงานเนื้องานกันอย่างอื่นต่อครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับจำได้แล้วคนนี้จำได้เนี่ย FC New Feed นะฮะ
ใช่ใช่โค้ชไก่ฮะโค้ชไก่โค้ชไก่ก็คือบรรยากาศนะฮะของงานค่ำคืนนี้ของเรา
Glory ได้รับสิทธิ์ในการเดินพรมแดง
ทำไมเขาต้อง จัดเรียงแบบเนี้ย
เขาเรียกว่าเป็น long table นะครับมันจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นการแสดงความยินดี โดยรวมเป็นทีมคือนั่งกันตามยาวเลยแล้วก็มันสะดวกในการที่จะตั้งแถวขึ้นลงถ่ายรูปต่างๆมันจะสะดวกกว่า
คุ้นหน้าใครมั่งไหม
ไม่คุ้นเลยครับเอาจริงๆนอกจาก 001 เพราะอะไรรู้ไหมครับวัฒนธรรมของที่นี่นะฮะเราจะเฟ้นหาคนใหม่ๆที่มี
เหมือน
mindset ใหม่ๆไปด้วยกันเพราะว่ามันก็ต้องยอมรับบางส่วนครับพี่อ่านว่า
ครับ
mindset ผู้นำรุ่นเก่าๆบางคนมันก็จะไปอีกแนวอีกแบบหนึ่ง
อ่า
มันไม่ได้ไปที่จะทำให้องค์กรเติบโตแต่มันอาจจะ
อ่า
ทำให้ตัวเขาเองเติบโตซะมากกว่าผมพูดกันตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่เราจะหาคนรุ่นใหม่ไฟแรงไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม
อ่า อ่า ครับ
เราจะเสาะแสวงหามาแล้วเติบโตไปด้วยกันเพราะฉะนั้นที่นี่ฮะเราจะสร้างผู้นำมากกว่าสร้างแม่ทีม
อืม
นะฮะเราจะไม่มีวัฒนธรรมของแม่ทีมนะฮะ
มาถึงแล้วมาเอ้ยผมขอข้างนี้ดิเฮ้ยผมขอวิ่งงานก่อน
มีเยอะฮะมีเยอะมีเยอะฮะแต่ว่าเราก็ต้องพูดกันความเป็นจริงว่าที่นี่เราไม่สะดวก
เอาละไปหาที่อื่นก่อน
<laughs> เราไม่สะดวกแบบนั้น
อ่า
นะครับผม
อ๋อโค้ชไก่โค้ชไก่
โค้ชไก่นี้ก็เป็นมนุษย์เงินแสนจากค่ายอื่นมาแล้วด้วย
อ่า
แล้วก็มาเติบโตที่สุดที่นี่
หนึ่งคนที่มีความฝัน
อ่า
ครับผม
หนึ่งความฝันที่มีตัวตน ถ้านำสองสิ่งนี้มารวมกันก็คือความฝันที่มีตัวตนผมโค้ชไก่สวัสดีครับ
คนนี้เป็นต้นแบบคนหนึ่งเลยนะครับที่ เก่งทั้งขยายเก่งทั้งงานขาย จริงๆไม่ชอบงานขายเลยแต่องค์กรเยอะแยะไปหมดเขาอยากรู้งานขายก็เลยต้องศึกษาเรื่องงานขายจนกลายเป็นโค้ชไปแล้วตอนนี้